สวัสดีครับน้องๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Open House มหาวิทยาลัยกรุงเทพ Open House ครั้งแรกของเมืองไทยที่จัดขึ้นผ่านโลก Metaverse เพราะมหาวิทยาลัยกรุงเทพคือผู้นำด้านเทคโนโลยีด้วยการเรียนการสอนที่ทันสมัย และไม่หยุดที่จะพัฒนาไปข้างหน้าครับ วันนี้ครับผมจะพาทุกๆคนไปสัมผัสกับทุกๆ คณะแบบสุดล้ำบนโลกแห่งอนาคต ที่นอกเหนือจากข้อมูลการศึกษา และเส้นทางสายอาชีพแบบแน่น ๆ แล้วเนี่ย จะบอกว่าเรายังเตรียมเซอร์ไพรส์มาฝากทุกๆคนอีกด้วยนะครับ ฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบไปไหนและถ้าพร้อมแล้ว เราไปพบกับคณะเทคโนโลยีสารสนเทศและนวัตกรรมกันเลยครับ
สวัสดีครับ การที่เรามาเจอกันในวันนี้เนี่ยก็คงเป็นเพราะว่าน้องๆเนี่ยกำลังสนใจอยากรู้เรื่องของเทคโนโลยีกันอยู่ใช่ไหมล่ะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยโลกของเรามีการเปลี่ยนแปลงและล้ำสมัยขึ้นทุกวัน ซึ่งเทคโนโลยีเองเนี่ยก็มีบทบาทสำคัญกับโลกของเราเป็นอย่างมากเลยเลยครับ จะดีไหมครับ ถ้าพวกเราเนี่ยจะกลายเป็นคนที่สร้างสรรค์และพัฒนาเทคโนโลยีเหล่านั้นได้ด้วยตัวของเราเอง น้องๆที่มีไฟอยากทำอะไรล้ำๆคูลๆแบบนี้แล้วก็ คณะเทคโนโลยีสารสนเทศและนวัตกรรมมหาวิทยาลัยกรุงเทพ คือคำตอบแรกของน้องๆครับ คงอยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะครับว่าคณะนี้เขาเรียนอะไรกัน แต่ถ้าพี่ก้าวมาเล่าคนเดียวเนี่ยก็คงจะเหงาแย่ วันนี้พี่ก้าวเลยชวนพี่มด ตัวแทนจากคณะเทคโนโลยีสารสนเทศและนวัตกรรม มาเล่าให้น้องๆฟังด้วยครับ
สวัสดีพี่ก้าวสุดสวยนะคะ แล้วก็น้องๆสุดหล่อทุกคนด้วยค่ะ
เดี๋ยว สุดสุดสวยเลยครับพี่มด
เธอฉันหยอก
โอเคครับ
ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้มาเจอกับน้องๆทุกคนในวันนี้นะคะ พี่ก้าวคะที่คณะเทคโนโลยีสารสนเทศและนวัตกรรมของเราเนี่ย
ครับ อืม
มีอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญและ partner จากบริษัทชั้นนำด้านไอทีหลากหลายมากๆ
โห
พร้อมให้คำแนะนำกับน้องๆทุกคนนะคะ
ครับ
ตลอดการเรียนอยู่ที่นี่เลย
สุดยอดมาก ๆ เลยครับพี่มด
เจ๋งใช่ไหมล่ะ
เจ๋งมากครับ หลักสูตรวิชาเรียนของเราเนี่ยก็ตอบโจทย์ทุกความสนใจเลยครับพี่มด
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาเกม พัฒนา Application การจัดการข้อมูลขนาดใหญ่ และรู้จักวิธีการป้องกันการ Hack ข้อมูลครับพี่มด
โอ้
รวมถึงการออกแบบ UX UI การประยุกต์ใช้ IT ในการจัดการธุรกิจและบริหารองค์กรด้วยครับ
ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นสาขาแห่งอนาคตเลยก็ว่าได้ครับพี่มด เรียนคณะนี้เนี่ยบอกเลยไม่มีตกงานอย่างแน่นอน แถมสามารถไปประกอบอาชีพเงินเดือนสูงๆได้อีกครับพี่มด
สูงแค่ไหนคะ
สูงแบบสูงปี๊ดเลยครับพี่มด
ไปกว่านั้นอีกไหมคะ
ที่สุดครับพี่มด
ค่ะ
ถ้าน้องๆเนี่ยพร้อมแล้วนะครับ เราไปทำความรู้จักกับสาขาต่างๆ ของคณะเทคโนโลยีสารสนเทศและนวัตกรรมกันเลยครับ
งั้นเรามาเริ่มกันที่สาขาแรกเลยนะคะขวัญใจหนุ่มสาวชาวเกมเมอร์อย่างสาขาวิชาเกมและสื่อเชิงโต้ตอบค่ะเหมาะสำหรับน้องๆที่ชื่นชอบการสร้างสรรค์พัฒนาและออกแบบเกมด้วยหลักสูตรที่ทันสมัยรวบรวมหลายศาสตร์ไว้ในที่เดียวเลย
มีศาสตร์อะไรบ้างครับพี่มด
มีทั้ง game design ค่ะ game art game programming และ
โอ้โห ครับ
Interactive Technology
ก็มีเลยครับ
ถูกต้องค่ะ ที่เราได้ร่วมมือด้านการศึกษากับองค์กรนะคะ และผู้มีบทบาทในวงการเกมมากมายทั้งในและต่างประเทศอ่ะ
ครับ โห
คือ worldwide มาก
ยังไม่หมดนะครับพี่มดเพราะน้องๆเนี่ยยังสามารถที่จะลงมือทำงานจริงอย่างมืออาชีพ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบเกม รวมไปถึงสื่อ interactive อย่าง VR AR และ Metaverse ที่เรากำลังอยู่ตอนนี้ครับพี่มด
ล้ำมาก
ซึ่งเกมเหล่านี้เนี่ยสามารถนำไปขายในตลาดจริงอย่าง App Store Play Store และตลาด NFT ได้ด้วยครับ
อย่างนี้ก็รวยแย่เลยสิคะ
ไม่อยากจะพูดถึง Bitcoin ที่ผมถืออยู่ในมือ
นี่มันสุลต่านเก้านี่นะ
0.00000 เฮ้ยล้อเล่นครับพี่มด ยังสามารถที่จะสานฝันการเป็นนักพัฒนาเกม นักออกแบบเกม รวมถึงก้าวเข้าสู่อาชีพนักพัฒนาสื่อ interactive และนักสร้างคอนเทนต์มืออาชีพของวงการเกมอีกด้วยครับพี่มด เมื่อถึงชั้นปีที่ 4 น้องๆเนี่ยจะได้รับโจทย์จริงจาก partner ของเรา ทั้งบริษัทกรีนาศูนย์พัฒนานวัตกรรมทางการแพทย์ คณะแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลแต่นี่มันพี่บนหรือเปล่าครับเนี่ย
โอ้ยโดนจับได้แล้วเหรอเนี่ย อุตส่าห์ใส่แมสไม่อยากจะขิงเท่าไหร่แต่ว่าเราเองแหละ
นี่ขนาดไม่อยากจะขิงนะครับเนี่ย
<laughs>
แต่ยังไม่หมดนะครับพี่มด
อืม
เพราะว่ายังมีคานากาวะ
ค่ะ
Institute of Technology
ญี่ปุ่นก็มา
ก็มาครับ รวมถึงพิพิธภัณฑ์เรียนรู้การลงทุน Investory
ตลาดหุ้นก็มี
ก็มีครับ รวมถึง partner อื่นๆ เพื่อสร้างประสบการณ์ในการทดลองทำงานจริงก่อนเรียนจบด้วยนะครับพี่มด
เออเลิศ
เลิศมากเลยครับ
และที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ คือการเรียนสาขานี้เนี่ยน้องๆยังมีโอกาสสร้างรายได้จากเกมด้วยนะคะทั้งการ
โอ้โห
play and earn ให้ได้รายได้จากการเล่นเกมนะคะ
ครับ
ด้วยหลักการที่เหมาะสมในระหว่างเรียนอีกด้วยค่ะ เป็นหนึ่งในสาขาที่พี่มดเองเนี่ยเลือกเรียนแล้วก็ชอบมากๆเลยค่ะ
ถ้าหากน้องๆเนี่ยเป็นคนที่ชอบในการสร้างสรรค์ ชื่นชอบเทคโนโลยี gadget ใหม่ๆ ต้องมาที่สาขานี้เลย สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ ที่สร้างนักพัฒนาที่มีความคิดสร้างสรรค์ ให้มีความรู้ด้านเทคโนโลยีและการจัดการด้านธุรกิจอัจฉริยะ สามารถวิเคราะห์แก้ไขปัญหาที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีในองค์กร รวมทั้งส่งเสริมความเป็นผู้ประกอบการ โดยการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย อย่างเช่น IoT AI Network และความรู้ด้านการออกแบบคอมพิวเตอร์กราฟิก UX UI เว็บเทคโนโลยีและโซเชียลเน็ตเวิร์กมาประยุกต์ในการดำเนินธุรกิจออนไลน์ สร้างโอกาสและรายได้ระหว่างเรียนด้วยนะครับพี่มด
Income เข้าอีกแล้วนะคะ
เรียกได้ว่ากริ๊งกริ๊งกริ๊งเลยนะครับ
ถ้าน้องๆเลือกเรียนสาขานี้นะคะ จะสามารถทำงานในสายอาชีพได้หลากหลายมากๆ
ครับ
ทั้งออกแบบพัฒนาเว็บไซต์ หรือว่าจะออกแบบงานกราฟิกสำหรับแอปพลิเคชันก็ได้ แล้วยังมีอาชีพอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าบริษัทไหนๆเนี่ยก็ต้องการคนเจ๋งๆแบบนี้ จบไปมีงานทำแน่นอน แถมได้เงินเดือนสูงอีกด้วยนะคะ
ครับผม
บอกเลยว่ายุคนี้เนี่ย Tech Geek is the new cool ของจริงเลยค่ะ
โอ้โหต้องยกให้เขาเลยครับพี่มด
มาต่อกันที่สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์เลยค่ะ สาขาสำหรับน้องๆที่อยากเป็นโปรแกรมเมอร์ นักพัฒนาเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน หรือจะเป็นเจ้าของธุรกิจด้านเทคโนโลยีสารสนเทศก็ได้นะคะ เป็นสาขาที่สร้าง Full Stack Programmer ให้พัฒนา คิด เขียนโปรแกรมพัฒนาแพลตฟอร์มแอปพลิเคชันและระบบได้ครบจบในคนเดียวเลยค่ะ
ซึ่งสาขานี้นะครับมีหลักสูตรต้นแบบจากองค์กร IEEE และ ACM องค์กรชั้นนำทางด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ น้องๆเนี่ยจะมีโอกาสได้ใบประกอบวิชาชีพสากลจาก ITPE Google Java SE Oracle SAP Certificate ที่จะช่วยเพิ่มโอกาสเพิ่มรายได้ในการทำงานในอนาคตอีกด้วยนะครับพี่มด
รู้สึกอนาคตสดใสเหลือเกินค่ะ
แสบตามากเลยครับพี่มดตอนนี้โอ้โห แล้วน้องๆยังมีโอกาสได้ไปแลกเปลี่ยนที่เรียวโกกุ University ประเทศญี่ปุ่นและมีโอกาสขอทุนเรียนฟรีของรัฐบาลญี่ปุ่นผ่านทุน MEXT ในระดับปริญญาโทอีกด้วยเชื่อว่าถ้าหากน้องๆเนี่ยได้เรียนสาขานี้นะครับน้องๆจะกลายเป็นคนที่สุดฮอตที่บริษัทยักษ์ใหญ่ต้องการตัวอย่างแน่นอนครับ
แล้วในปัจจุบันนี้นะคะมีข้อมูลบนโลกดิจิทัลจำนวนมหาศาลมากๆเลย คงขาดไม่ได้ที่จะต้องมีคนคอยจัดการวิเคราะห์ข้อมูลหรือดูแลป้องกันการเจาะระบบ หรือช่วยรักษาความปลอดภัยในโลกไซเบอร์
โอ้ยพวกแฮกเกอร์นี่มันตัวร้ายจริงๆนะครับพี่มด
ใช่แล้วค่ะ อย่างช่วงนี้นะคะน้องๆอาจจะเห็นตามสื่อต่างๆมากมายเลยว่ามีการแฮ็กข้อมูลกันเยอะมากๆ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลความลับองค์กร ข้อมูลส่วนตัวหรือแม้กระทั่ง ข้อมูลการเงินของพวกเรา
โอ้ที่พี่มดพูดมานะครับจึงทำให้ม.กรุงเทพของเราเนี่ยมีสาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์มุ่งเน้นวิทยาการข้อมูลและความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ด้วยนะครับสาขาที่เรียนรู้เฉพาะทางทั้ง Data Science การจัดการข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลน้องๆเนี่ยจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการบริหารจัดการข้อมูล Big Data นำไปวิเคราะห์ให้เกิดประโยชน์กับองค์กรด้วยนะครับพร้อมก้าวเข้าสู่การทำอาชีพที่กำลังฮอตเป็นอย่างมากเช่น Data Scientist และ Data Engineer ด้วยนะครับซึ่งสาขานี้นะครับยังได้เรียนด้าน Cyber Security ความปลอดภัยไซเบอร์อย่างสมจริงไม่ว่าจะเป็นการเฝ้าระวังการเจาะข้อมูลการแก้ไขเมื่อโดนเจาะข้อมูลและได้รู้ว่าแฮกเกอร์นั้นเจาะข้อมูลเราได้อย่างไรครับพี่มด
นั่นสิเขาจกข้อมูลกันยังไงนะ
ใช่ครับเราจะป้องกันได้ด้วยวิธีไหนแถมได้เรียนกับวิทยากรที่มีความเชี่ยวชาญพร้อมมีเครือข่ายพันธมิตรที่เข้มแข็งร่วมมือกับบริษัท TNET และบริษัท G-Able ฝึกการปฏิบัติงานจริงกับมืออาชีพในวงการอีกด้วยครับ
นอกจากนั้นนะคะ น้องๆ จะมีโอกาสในการสอบใบ certificate ต่างๆ เพื่อก้าวสู่การเป็นมืออาชีพ ในสายงานซึ่งกำลังเป็นที่ต้องการตัวมากที่สุด
ครับ
อย่างสายอาชีพด้าน Cyber Security ค่ะ นักรบไซเบอร์ที่จะปกป้องข้อมูลของเราจากเหล่าแฮกเกอร์ตัวแสบด้วยค่ะ
โห นักรบไซเบอร์ต้องถือดาบไหมครับพี่มด
เอาคีย์บอร์ดฟาดเลยค่ะ
ทั้งหมดนี้นะครับก็คือสาขาของคณะเทคโนโลยีสารสนเทศและนวัตกรรม ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ศูนย์กลางของการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม ที่รวมเอาความคิดสร้างสรรค์ และเทคโนโลยีซอฟต์แวร์สุดล้ำนำอนาคต น้องๆเนี่ยจะได้สัมผัสกับประสบการณ์ และได้ลงมือทำจริง ผ่านแพลตฟอร์ม Cloud Technology เรายังมีห้องปฏิบัติการที่ทันสมัย อย่างห้องปฏิบัติการ BUMIT Multimedia Intelligent Technology ห้องปฏิบัติการ Motion Virtual Reality ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ที่รองรับการพัฒนา Mobile Application และห้องอื่น ๆ ที่ล้ำสมัยอีกมากมายเลยครับ มีเครื่องมืออุปกรณ์เทคโนโลยีครบครันทันสมัย อัปเดตให้เข้ากับปัจจุบันตลอดเวลา เช่น แว่น VR จำนวน 50 เครื่อง Pen Tablet จำนวน 100 เครื่อง และอุปกรณ์อื่น ๆ ที่ส่งเสริมการเรียนรู้ทำให้น้อง ๆ เนี่ยสามารถก้าวเข้าสู่โลกดิจิทัลแห่งอนาคต ด้วยมือของน้อง ๆ เอง เหมือนกับวิสัยทัศน์ของคณะเราที่ว่า Be a well-rounded digital creator for the future ครับ
และนอกจากนี้นะคะพี่ก้าว
ครับ
คณะเทคโนโลยีสารสนเทศและนวัตกรรมมหาวิทยาลัยกรุงเทพยังได้ร่วมมือกับบริษัทชั้นนำและพันธมิตรมากกว่า 300 บริษัท
300 บริษัทเลยเหรอครับ
ใช่
โอ้โห
ที่ให้น้องๆนะคะ ได้มีโอกาสฝึกงานและมีรายได้ระหว่างเรียนอีกแล้วอะ
โอ้โหดีมาก ๆ เลยครับพี่มด ส่วนอาจารย์พิเศษของคณะนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยเลยครับพี่มด เพราะว่าโปรไฟล์ของแต่ละท่านเนี่ยสุดยอดเท่านั้นเลยนะครับ
ค่ะ
อย่างเช่น ดรสารกาศพัสุภา Head of UX UI บริษัท Brick L
คุณรวิทย์มโนมัยวิบูลย์ผู้พัฒนาเกมจู้จี้เจอร์นี่เกมคนไทยบน Nintendo Switch
คุณภูวนัยวรรณสอน CEO บริษัทอัพบีนจำกัด
และนาวาอากาศตรี ดรเอกโอสถหงษ์ Manager Director DE2 Solution จำกัด
แล้วด้วยหลักสูตรที่ทันสมัยของคณะเทคโนโลยีสารสนเทศและนวัตกรรม ที่ร่วมกันพัฒนาหลักสูตรกับ partner ที่เข้มแข็ง จะช่วยบ่มเพาะให้นักศึกษาเนี่ยเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยี เป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานไอทีทำให้เชื่อได้ว่าเมื่อเรียนจบไปแล้วเนี่ยจะมีงานทำและมีรายได้ที่สูงอย่างแน่นอนครับ
ศิษย์เก่าจากคณะของเรานะคะ ก็มีชื่อเสียงและมีตำแหน่งงานในระดับที่สูง
โอ้โห
ในองค์กรชั้นนำของแวดวงไอทีด้วยนะคะ
ครับ อย่างคุณณัฐเอกวัฒนุยาน Full Stack Software Engineer จาก Agoda คุณวีรวัฒน์จินสุขแสง Associate Cloud Solution Architect จาก Microsoft Thailand
คุณพีระชื่นบุญชม Software Engineering Health Information System จาก Ever Medical Technology และท่านอื่น ๆ อีกมากมายเลยค่ะ
เล่ามาขนาดนี้แล้วผมเชื่อว่ามีน้องๆหลายคนเนี่ยที่รู้สึกอยากที่จะเข้ามาเรียนในคณะที่เต็มไปด้วยความฝันและจินตนาการด้านเทคโนโลยีสุดล้ำแบบนี้แล้วใช่ไหมล่ะครับ แต่แค่พูดอย่างเดียวก็คงไม่พอครับ เราไปพบกับ Identity ที่จะบ่งบอกถึงตัวตนของคณะเรากันดีกว่าครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญน้องๆเข้าไปในโลกของจักรวาลนฤมิตหรือ Metaverse สุดล้ำกันเล
ไปเลย
ย
Let it. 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 Let it.
เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆกับ Open House ในรูปแบบ Metaverse สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะครับ หลังจากที่ได้ชมสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจไปแล้วเนี่ยอยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งของคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ และนวัตกรรม เพื่อสร้างสรรค์และพัฒนาเทคโนโลยี หรือซอฟต์แวร์แห่งโลกอนาคตกันหรือยังครับ บอกได้คำเดียวเลยนะครับว่า Tech Geek is the new cool และทั้งหมดนี้ต้องที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพเท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจสามารถมาสมัครเรียนด้วยตัวเองได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุด หรือจะสมัครทางออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์มหาวิทยาลัย แล้วเจอกันครับ